กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของทิดยิ้มกันเพื่อนน้องทิดแย้มพ่ายรักสีกาก็ไปอีกหนึ่งรายณขณะนี้ถูกสึกออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบกรักหนักไหมใครช่วยแบกเป็นคนแรกใช่ไหมที่ทวินหาอยากให้ใครแนบชิดนิดอุราหรือว่าเธอเป็นคนที่ทวินหาในดวงใจนะมาเป็นกรกันเลยทีเดียวกรดีๆจากทิดยิ้มน้องทิดแย้มกันเพื่อนถือว่าพ่ายแพ้ไปทั้งพี่ทั้งน้องพ่ายแพ้ให้กับกิเลสตัณหาพ่ายแพ้ให้กับราคะกันเพื่อนสำหรับทิดยิ้มเขามีชื่อทางธรรมว่าพระเทพประวเมธีกันเพื่อนเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศ์กันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดจะเรียกว่าเจ้าคุณประสิทธิ์กันเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์เรียนจบด็อกเตอร์กันเลยทีเดียวกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าทิดยิ้มก็แล้วกันกันเพื่อนบวชมา43พรรษาอายุอานามณปัจจุบันนี้55ปีกันเพื่อนบวชวัดเดียวกันกับทิดแย้มแยกย้ายกันไปเติบโตกันเพื่อนทิดแย้มเป็นวัดภูธรส่วนทิดยิ้มเป็นวัดในกรุงกันเพื่อนตรงนี้เองแบ่งเขตกันพี่ดูแลภูธรน้องดูแลในกรุงกันเพื่อนเติบโตมาด้วยกันในเส้นทางสายพระกันเพื่อนมีตำแหน่งแห่งหนใหญ่โตกันเพื่อนจนกระทั่งเรื่องราวของสีกากอบแดงขึ้นตัวของทิดยิ้มเขาก็เข้าไปพัวพันกันเพื่อนตอนแรกยังยืนยันหนักแน่นกันเพื่อนขอระฆังข้างขวากันเลยทีเดียวบอกว่าบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกับสีกากอบกันเพื่อนตรงนี้เองแค่รู้จักกันบางๆตอนแรกยังไม่ยอมสึกตอนแรกยังไม่ยอมออกกันเพื่อนบอกว่าผมแค่จีบสาวเท่านั้นเวลาว่างๆเนื่องจากว่ามีแชทหลุดออกมากันเพื่อนเป็นคารมหวานๆเป็นคารมดีๆของทิดยิ้มที่มอบให้กับสีกากอบกันเพื่อนมีการส่งสติกเกอร์ให้กันมีการวิดีโอคอลหากันกันเพื่อนแต่ตัวของทิดยิ้มเขายืนยันหนักแน่นเป็นแค่เพื่อนคลายเหงาไม่ผิดวินัยร้ายแรงกันเพื่อนไม่ยอมสึกแน่นอนสึกไปแล้วจะเอาอะไรกินสึกไปแล้วเดี๋ยวตามพี่ชายไปให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองตัวของทิดยิ้มเขาบอกว่าบ่ผิดกันเพื่อนพระหลายรูปก็ออกมายืนยันว่าการที่พระส่งสติกเกอร์ให้กับญาติโยมตรงนี้ไม่ผิดอะไรปลงอาบัติเข้าปริวาสกรรมก็ถือว่าผลผิดกันเพื่อนตอนแรกที่ยิ้มเขาก็คิดแบบนั้นแต่สุดท้ายท้ายสุดมันมีหลักฐานเด็กกันเพื่อนตัวของบิ๊กเต่าไปบอกกับพระผู้ใหญ่ว่าเส้นทางการเงินของทิดยิ้มมันชัดเจนว่ามีการส่งเงินให้กับสีกากอบกันเพื่อนไม่ใช่แค่เงินเพียวๆกันเพื่อนกฐินผ้าป่าตรงนี้ชุดสังฆทานตัวของทิดยิ้มก็เอาไปให้กับสีกากอบกันเพื่อนห่อไปเป็นตะกร้ากันเลยทีเดียวขนมนมเนยปลากระป๋องตรงนี้จัดให้กันเพื่อนไม่ใช่ให้แค่เงินให้ของอีกต่างหากกันเพื่อนเรียกว่าดูแลกันอย่างดีสำหรับทิดยิ้มกันเพื่อนมาสเต็ปเดียวกันกับทิดแย้มพี่ชายของเขากันเพื่อนอาจจะหมดเป็นล้านแขนไม่ได้จับหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือแค่เอาลิ้นแต่พอแฉะแล้วก็เลียให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองอาจจะแค่คุยกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันเพื่อนตรงนี้เองยังไม่ยืนยันเนื่องจากว่าไม่มีคลิปเปล่าคลิปเปลือยคลิปโป๊ออกมาแสดงกันเพื่อนแต่ไทม์ไลน์มันชัดเจนกันเพื่อนว่าตัวของสีกากอบกับทิดยิ้มคบหากันตรงนี้เองตัวของทิดยิ้มอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนแผลนี้เองเป็นแผลเปิดแผลสำคัญกันเพื่อนไม่สามารถแบกหน้าอยู่ในวงการสงฆ์ได้ต่อไปเขาก็เลยตัดสินใจลาสึกออกจากการเป็นพระในวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพ.ศ.
2568 ช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกากันเพื่อนไปสึกที่บ้านเกิดเมืองนอนไปสึกที่นครปฐมกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของทิดยิ้มก็หายจากโลกนี้ไปกันเพื่อนเขาหายไปไหนยังติดต่อไม่ได้กันเพื่อนแต่ในเส้นทางการเงินตรงนี้บิ๊กเต่ามีการตรวจสอบเข้าไปที่วัดประยุรวงศ์กันเพื่อนเพื่อไปขอข้อมูลบิ๊กเต่ายิ้มแห้งๆบอกว่าตรงนี้เองเดี๋ยวติดตามกันต่อว่าจะจับหรือไม่เนื่องจากว่ามันมีการพัวพันกับเงินวัดอยู่แบบบางๆกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของทิดยิ้มอาจจะต้องตอรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกับทิดแย้มแพ็คคู่รูกี้เป็นมักกะทายกอยู่แดนใดแดนหนึ่งกับพี่ของเขาหรือเปล่าตรงนี้ต้องติดตามตอนต่อไปกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของทิดยิ้มกันเพื่อนน้องชายของทิดแย้มที่พ่ายรักพ่ายให้กับสีกาพ่ายให้กับจิ๋มกันเพื่อนตรงนี้เองจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของทิดยิ้มจะเพียหรือไม่ไปพัวพันกับสีกากอบได้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันครับผมก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับทิดยิ้มกันหน่อยกันเพื่อนตัวของทิดยิ้มมีชื่อทางธรรมว่าพระเทพประวเมธีกันเพื่อนชื่อจริงๆของเขาก็คือนายประสิทธิ์อินกรุงเก่ากันเพื่อนอายุอานามณปัจจุบันนี้55 ปีบวชมาแล้ว43 พรรษากันเพื่อนบวชที่จังหวัดนครปฐมบวชวัดเดียวกันกับทิดแย้มกันเพื่อนเป็นน้องชายต่างแม่กันเพื่อนตรงนี้ของทิดแย้มกันเพื่อนมีพ่อเดียวกันแต่มีแม่คนละแม่กันเพื่อนพ่อของทิดแย้มพ่อของทิดยิ้มเขาเป็นคนเจ้าชู้มีเมียหลายคนกันเพื่อนเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อพอรุ่นลูกมาตรงนี้ก็เลยรันระบบตามกันเพื่อนตัวของทิดยิ้มเขาไม่ใช่พระธรรมดากันเพื่อนเขาเป็นพระพิเศษใส่ไข่แตกสดแตกในไม่ใส่ถุงให้ไม่ใช่นะยอกยอกเขาเป็นพระที่เรียนจบด็อกเตอร์กันเพื่อนเคยเป็นครูบาอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยจุฬากรกันเพื่อนตรงนี้เรียกว่าตึงสุดๆกันเพื่อนเรียนจบปริญญา3ใบในทางธรรมแกเรียนจบปริญญา5กันเพื่อนเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศ์กันเพื่อนเป็นรองเจ้าคณะภาค15นี่คือตำแหน่งแห่งหนที่ทิดยิ้มเป็นอยู่ก่อนจะสึกออกไปกันเพื่อนทีนี้ตัวของทิดยิ้มก่อนหน้านั้นเขาเคยมีข่าวพัวพันกับสีกามาแบบบางๆกันเพื่อนพาสีกาไปต่างประเทศแต่พยานหลักฐานมันไม่พอเขาก็เลยยังเป็นพระอยู่กันเพื่อนจนกระทั่งเรื่องราวของสีกากอกันเพื่อนนางสาววิรวรรณเอมสวัสดิ์อายุ35 ปีสาวสวยหน้าตาดีนม400 ซีซีตูดเบลเลอร์จิ๋มเบลเลอร์ตรงนี้ถูกเผยแพร่ออกมากลายเป็นว่ามีชื่อของทิดยิ้มเข้าไปพัวพันกันเพื่อนเกี่ยวดองหนองยุ่งกับสีกากอบกันเพื่อนตรงนี้เองมีการรู้จักกันมีแชทอยู่ในโทรศัพท์ของสีกากอบทีนี้ตำรวจสอบสวนกลางนำโดยบิ๊กเต่าเขาก็เลยตรวจสอบดูกันเพื่อนเอาโทรศัพท์ของสีกากอบมาตรวจสอบกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของทิดยิ้มกับสีกากอบมีการส่งแชทหากันในเชิงชู้สาวกันเพื่อนโคตรหวานโคตรแหววกันเลยทีเดียวกันเพื่อนบางทีสีกากอบถามว่าทำงานอยู่ที่ไหนตัวของทิดยิ้มจะตอบกลับมาว่าอยู่ในใจเสมอเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนหวานเจี๊ยบหวานหยดย้อยกันเลยทีเดียวตัวของทิดยิ้มเขาเจ้าบทเจ้ากรกันเพื่อนมักจะแต่งกรจีบสีกากอบกันเพื่อนบางทีก็ส่งสติ๊กเกอร์ให้กันกันเพื่อนเป็นลักษณะของผู้ชายกับผู้หญิงนอนกอดกันแล้วตัวของทิดยิ้มจะบอกว่าอยากจะทำแบบนี้สีกากอบก็จะตอบกลับมาว่าเหมือนกันกันเพื่อนนอกจากนี้ก็ยังมีบางช่วงบางตอนที่วิดีโอคอลหากันกันเพื่อนเรียกกันที่รักจ้าที่รักจ๋าเรียกกันผัวเมียกันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์กันเพื่อนตรงนี้เองตัวของบิ๊กเต่าก็เอาข้อมูลนี้ไปบอกกับพระผู้ใหญ่บอกกับเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศ์กันเพื่อนผู้ปกครองของทิดยิ้มกันเพื่อน ตัวของที่ยิ้มตอนแรกแกก็ออกมาขึงขังคอละครังข้างขวากันเปื้อนยืนยันหนักแน่นว่าการจีบสาวว่าการจีบหญิงตรงนี้เป็นแค่การคลายเหงากันเปื้อนไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเนื่องจากว่าตัวของที่ยิ้มเขามีคลิปโปคลิปเปลือยออกมาเผยแพร่กันเปื้อนมีเพียงแชทเท่านั้นกันเปื้อนเขาก็เลยไม่ยอมสึกในตอนแรกกันเปื้อนบอกอาตมาไม่สึกอาตมาสึกไปจะเอาอะไรกินให้ไม่ใช่นะบอกว่าอาตมาไม่สึกอาตมาไม่ได้ผิดกันเปื้อนตรงนี้เองเดี๋ยวปลงอาบัติเอากันเปื้อนไปเข้าปริวาสกรรมตรงนี้ก็ถือว่าพ้นผิดลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเปื้อนสึกไปเดี๋ยวตามรอยพี่ไปนั่นก็คือทิดแย้มเกมพ่อหญิงเกมพ่อจิ๋มลักษณะแบบนี้มันไม่ดีเสียชื่อวงตระกูลกันเปื้อนเมื่อตัวของทิดยิ้มไม่ยอมสึกเป็นลักษณะของดื้อตาใสกันเปื้อนหลักฐานมันชัดเจนอยู่ว่าตัวเองคุยกับสาวตรงนี้เขาบอกว่าเขาไม่ผิดอะไรกันเปื้อนตัวของบิ๊กเต่าอดรนทนไม่ไหวกันเปื้อนก็เลยงัดพยานหลักฐานชุดที่2ออกมาตรงนี้เองเป็นเส้นทางไทม์ไลน์การเงินกันเปื้อนตัวของทิดยิ้มมีการโอนเงินให้กับสีกากอบหลายล้านกันเปื้อนเรียกว่าหลายๆล้านกันเลยทีเดียวกันเปื้อนนอกจากนี้ยังมีการส่งของให้กันกันเปื้อนไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นของขวัญในวันเกิดตรงนี้เองมีการส่งให้กันอยู่เรื่อยๆกันเปื้อนนั่นแปลว่าความสัมพันธ์มันน่าจะมากกว่าเป็นเพื่อนคลายเหงาเป็นเพื่อนคุยกันเปื้อนแถมตัวของสีกากอบยังบอกกับตัวของบิ๊กเต่าว่าตัวของทิดยิ้มมักจะเอาชุดสังฆทานมาให้กันเปื้อนชุดสังฆทานที่ญาติโยมเอาไปถวายกันเปื้อนก้มกราบปั๊บปั๊บปั๊บลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของทิดยิ้มหอบมาให้กับสีกากอบกันเปื้อนหอบมาให้ถึงบ้านเอาให้สีกากอบไว้ใช้ไว้กินกันเปื้อนไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยตรงนี้จัดให้ตลอดให้เงินก็ให้ให้ของก็ให้กันเปื้อนสุดท้ายที่สุดพอพยานหลักฐานมันแน่นหนาขนาดนี้ตัวของทิดยิ้มหนีไม่ออกไปไม่พ้นกันเปื้อนเขาก็เลยตัดสินใจลาสึกออกจากการเป็นพระในวันที่ 16 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2568 กันเปื้อนช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกามาสึกแถวนครปฐมมาสึกแถวบางเลนกันเปื้อนบ้านเกิดเมืองนอนวัดที่เคยบวชกันเปื้อนสึกออกจากการเป็นพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเขาก็หายเข้ากีบเมฆไปกันเปื้อนทันทีที่ตัวของทิดยิ้มลาสึกออกไปตัวของบิ๊กเต่ากันเปื้อนตัดสินใจเข้าไปที่วัดประยูรวงศ์กันเปื้อนไปขอเอกสารไทม์ไลน์เกี่ยวกับการเงินในวัดกันเปื้อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นตัวของทิดยิ้มเขาดูแลการเงินอยู่กันเปื้อนตัวของทิดยิ้มให้เงินสีกากอบหลายล้านกันเปื้อนตรงนี้เองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเงินส่วนตัวหรือว่าเป็นเงินวัดตัวของบิ๊กเต่าก็เลยเข้าไปตรวจสอบกันเปื้อนในจังหวะที่กำลังตรวจสอบอยู่นี่เองมีชาวบ้านร้านตลาดกันเปื้อนมีป้าผู้หญิงคนหนึ่งแกอยู่ข้างวัดกันเปื้อนแกออกมายืนยันว่าตัวของทิดยิ้มมีความสัมพันธ์กับสีกากอบจริงๆกันเปื้อนบอกว่าดึกดึกดื่นเคยเห็นสีกากอบเข้ามาที่กุฏิของทิดยิ้มกันเปื้อนด้วยความอยากรู้อยากเห็นป้าก็เลยเอาหูไปแนบกุฏิกันเปื้อนแทนที่จะได้ยินเสียงท่องนะโมตัสสะปรากฏว่าได้ยินเสียงร้องครวญครางของสีกากอบกันเปื้อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีไตอีไตอีคืออีคือให้ไม่ใช่นะยอกยอกไม่ถึงขนาดนั้นกันเปื้อนป้าเองแกก็มายืนยันเฉยๆกันเปื้อนว่าตัวของทิดยิ้มกับสีกากอบเคยอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 ในกุฏิยามดึกกันเปื้อนตรงนี้เองมันก็มากพอแล้วกันเปื้อนเนื่องจากว่าตัวของทิดยิ้มเขารับจบรับเจ็บหนีออกจากการเป็นพระโดยการลาสึกออกไปไม่ว่าป้าจะให้ข้อมูลหรือไม่ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้กันเปื้อนเนื่องจากว่าการที่พระเอากับสีกา มันไม่ผิดกฎหมายกันเพื่อนจะเอากันกี่คนจะเอากันกี่ทีตรงนี้ก็ไม่ว่ากันแค่ผิดในทางธรรมลาสึกออกไปก็จบกันเพื่อนสุดท้ายสุดชีวิตของทิดยิ้มจะเป็นยังไงต้องติดตามตอนต่อไปกันเพื่อนถ้าหากการตรวจสอบเพราะว่าทิดยิ้มเอาเงินวัดไปให้สีกา ตรงนี้เองก็ต้องจรรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่กับทิดแย้มกันเพื่อนพี่ชายของเขายิ้มแย้มอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปแพ็คคู่รูขี้เป็นมักกะทายกอยู่ที่แดนใดแดนหนึ่งอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนเรียกว่าเร็วทั้งพี่ทั้งน้องแบบแพ็คคู่รูขี้กันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของพี่ทิดแย้มติดสาวเกณฑ์กันเพื่อนส่วนตัวของทิดยิ้มผู้เป็นน้องติดสาวกอบกันเพื่อนยิ้มแย้มกอบเกณฑ์กันเพื่อน 3-4 คนนี้อาจจะหมดเวรหมดกรรมต่อกันในชาตินี้กันเพื่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ตายไปอาจจะตกนรกหมกไหมไปพร้อมๆกันนี่ก็คือเรื่องราวของทิดยิ้มกันเพื่อนเป็นพระอีกหนึ่งรูปที่พ่ายแพ้ให้กับสีกากอบกันเพื่อนต้องสึกออกจากการเป็นพระต้องลาออกจากการเป็นบุญกันเพื่อนตรงนี้เองก็ถือว่าหมดบุญกันในชาตินี้ชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่ถ้าได้เกิดมากันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนย้ำกันอีกทีไม่ว่าบนโลกนี้จะมีพระหรือไม่ก็ตามกันเพื่อนตราบใดที่เรายังยึดมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาจะยังคงอยู่กับเราตลอดไปกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม